เอา
ของมันไม่กี่
เอาไหม
พร้อม
scene 2 take 1ฉาก1 action
ประหยัดกันไหม
โอ้ยเปิดเขาละ scene 2 take 2ฉาก1 action
ใช้เป็นตับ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 
เปิดพัดลมแทนแอร์สิคะ
ครับไป เอาไหมครับพอเอาไหม
จ้าเหรอ
cut มันกับ
สอง action
scene 2 take 3ฉาก1 action
พี่นี้ชอบประหยัดส่วนตัวน้องนั้นก็ชอบดึงปลั๊กปิดแอร์ปิดน้ำปิดไฟมาร่วมออกแรงนั่งอยู่ทำไม ประหยัดน้องสนใจไหมประหยัดน้องสนใจไหมปิดน้ำปิดไฟแล้วเงินเป็นตับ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 
ครับ
ตับ
scene 2 take 4ฉาก1 action
เปิดพัดลมแทนแอร์สิคะ
อ่ะ
scene 2 take 5ฉาก1 action
เปิดพัดลมแทนแอร์สิคะ
scene 3 take 1ฉาก1 action
ทีวีไม่ดูก็ปิดซะ
เอาไหม
เปิดทุกวันขอ
scene 3 take 2ฉาก1 action
ทีวีไม่ดูก็ปิดซะ
ครับ
scene 4 take 1ฉาก1 action
หน่อยกันหน่อย
ถ้าไม่ใช่คอมก็ต้องกด shutdown
scene 7 take 1ฉาก1 action
ถูกต้องค่ะ
ครับ3 2
scene 6 take 1ฉาก1 action
ปิด
ตรงนั้นแหละ
ดีครับ
อ่า
cut ยัง
ต้องทำค่ะ
scene 8 take 1ฉาก1 action
ไม่ใช้ก็ปิดสิคะ
ตีอีกต้องเอามาตีอีก
มาคัดด้วย
Cut scene 7 take 1ฉาก1 action
ปิดซะ
เดี๋ยวบื้อ
เดี๋ยว
เอาเลย
scene 7 take 2ฉาก1 action
ปิดซะ
Cut
เอาเริ่ม
scene 2 take 1ฉาก11 action
ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับถึงจะทัน
Cut
เอา
Scene 2 take 2ฉาก11 action
ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับถึงจะทัน
Cut
Take 1ฉาก7 action
เดี๋ยว
เอา
ปิดแล้ว
เอา
Scene 7 take 3ฉาก1 action
ปิดซะ
เอาไหม
มันไม่ปิดนะ
Scene 7 take 4ฉาก1 action
ปิดซะ
Scene 7 take 5ฉาก1 action
ปิดซะ
Scene 7 take 6ฉากหนึ่ง action
ปิดซะ
Scene 6 take 2ฉากหนึ่ง action
ปิด เอาท่าไหน เอาท่าไหน
Scene 6 take 3ฉากหนึ่ง action
ปิด
หนึ่ง take หนึ่ง
เราจะประหยัดพลังงานได้ไงครับ
Scene 9 take หนึ่ง
เป็นเรื่องง่ายๆผู้ใหญ่ก็ทำได้
Cut ครับ
เดี๋ยวพี่เปิดเอง
ไม่ลำบากใช่ไหม บางครั้งปั่นจักรยานที่ทำงานได้ใกล้แล้วน้ำมันจะไม่เปลือง เปิดปิดอยู่นั่นแหละเปิดปิดเปิดปิดอยู่นั่นแหละเป็นห่วงค่าไฟแย่ใช้น้อยกว่านี้จะได้ไหมใช้เสร็จก็รีบปิดถอดปลั๊กแล้วค่อยไปไม่ว่าจะอยู่ไหน
ฉากสอง action
เออพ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 อแล้วพอพอแล้ว
เอานะหนึ่งสองสาม
Scene 3 take หนึ่งฉากสอง
เปิดปิดอยู่นั่นแหละเปิดปิดเปิดปิดอยู่นั่นแหละเป็นห่วงค่าไฟแย่ใช้น้อยกว่านี้จะได้ไหมใช้เสร็จก็
เอาท้าย
ถอดปลั๊กแล้วค่อยไปไม่ว่าจะ
ไม่ต้องพูดครับ พูดพูดคนเนี้ยพูด เออ ได้แล้ว
Scene 3 take 1ฉาก5
Cut cut เอานะเอา
Scene 3 take 1ฉาก5
Cut
Scene 3 take 2ฉาก5
Cut cut เอาเข้าไปครับ
Cut
Take หนึ่งฉากสี่
เฮ้ย
หันมา Action
Scene 4 take สองฉากสี่
หันมา
เฮ้ย
Cut
Cut
เดี๋ยวยังงง
ไม่ตัดอีกเป็นสามฉากเลย
ห้า take หนึ่งฉากสี่
Cut
Cut
มัน
ร้องเองเด้อ Scene 5 take 1ฉาก2
เอาไป cut ไป cut ไป cut
พอแล้ว
Scene 1 take 2ฉาก3
3 2 1
Cut scene 1 take 1ฉาก6
ครับ ครับ
Cut
Action
มาช่วยประหยัดหน่อย
เอาเลย
Scene 2 take 2ฉาก8 action
มาช่วยประหยัดหน่อย
Scene 3 take 1ฉาก9
ผู้ชายเว้ย
action
Scene 1 take 1ฉาก5 action
ประหยัดน้องสนใจไหม ประหยัดน้องสนใจไหม
Scene 1 take 2ฉาก5 action
ประหยัดน้องสนใจไหม
พอ
ประหยัดน้องสนใจไหม
นั่น
Scene 3 take 1ฉาก10 action
ตับตับตับ
พอยังครับ
Cut Action
ประหยัดไฟแล้วสบาย มีเงินเหลือใช้กันตับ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 
Cut
เอาเลยเอาเลย
ที่สอง take หนึ่งฉากสอง
ผู้จอบลอยสิลงมาเนาะมานานเด้อเนาะเมียเฟอเจอกันไหม เออ ครับ Scene 4 take 1ฉาก2 action
จอด
มาประหยัดกันไหม จะมาก็รีบมา มากับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
เอาไหมเอาไหม เอาไหม ซุ่มปิดซุ่มปิด ไอ้ตามตามตามหน่อยเดี๋ยวเราจะไป
4 take 2ฉาก2 action
มาประหยัดกัน
เดี๋ยว มันไม่เห็นหน้า มันไม่เห็นหน้าซุ่มปิด
ซุ่มพุ่งว่ะ ซุ่มพุ่งว่ะ
ซุ่มปิด
เอาดิให้
ฉาก2
ยังเพิ่งอย่าเพิ่ง
action
เอาเลยกันนะ
จอด
มาประหยัดกันไหม จะมาก็รีบมา มากับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
ไปพอครับ
Scene 1 take 1ฉาก2 action
แตกไหมพี่นาน ซักรองเท้าแล้ว
เอ้า
Scene 1 take 2ฉาก2 action
ครับ
Scene 6 take 1ฉาก2 action
หนึ่งสองสาม
ครับ
ได้ไหม
Scene 6 take 2ฉาก2 action
1 2 3
ครับ
Cut Scene 7 take 1ฉาก2 action
ครับ
Cut Scene 8 take 1ฉาก2 action
Cut cut
Cut Scene 2 take 1ฉาก6 action
ครับ
Cut
เอาพูด
Scene 4 take 1ฉาก6 action
โบก เร็ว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  ครับ
Cut
เข้ามาอีก เออ พอดี อ้าว
Scene 5 take 1ฉาก6 action
ครับ
Cut
พอดีเออ
Scene 1 take 1ฉาก8 action
หนึ่งสองสาม
2 take 1ฉาก9 action
เอ้ามันยังโดนเถอะ
Scene 3 take 1ฉาก9 action
มือบัง มือบัง มือมันบัง
Scene 3 take 2ฉาก9 action
หันมา เออ ไปเดินไปพอครับ
Cut Scene 5 take 1ฉาก2 action
หันมาเด้อพอเพลงขึ้น
มาประหยัดกันไหม จะมาก็รีบมา ประหยัดไฟแล้วสบาย มีเงินเหลือใช้เป็นตับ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 
2 take 1ฉาก10 action นวดแรงเวอร์
ครับ
Cut
อ้าว เอาเลย
Scene 1 take 1ฉาก11 action
ครับ ครับ
Cut
เออ
Scene 2 take 1ฉาก11 action Cut. Scene 3 take 1ฉาก11 action
ไปเข้าไป
ดึง
มา มาคือมา
Scene 3 take 2ฉาก11 action
ครับ อันนี้
Scene 5 take 1ฉาก11 action
ทำไมไม่ขึ้นไป
Scene 5 take 2ฉาก11 action
เข้ามาเข้ามา จอดไปลงเร็วเร็วเร็วลงลงไป
เอา
ลงไป
กระเป๋า
ลืมกระเป๋าอย่าพึ่ง
ลืมก่อน
เอายื่นมือมายื่นมายิบเงียบ ขาด เข้ามาเข้ามา ล้มแล้วเว้ยไป ไป เอาโบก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  เออพอ มาเข้ามา จอด ลงไป ไปไป โบกโบกโบกพอพอ